มาค่ะพี่น้องกินบักมี่สุกหวานๆฉ่ำๆน้ำกันจ้านี่อืม ชิมก่อนเด้อ อืม อืม หอมหวานฉ่ำมากค่ะ อืม อืม แกเมื่อย <laughs> มาค่ะ อืม ปาก คำใหญ่ๆ พูใหญ่ๆเลยค่ะ อืม